สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ก็อัปเดตลูกปอมนะคะ ลูกค้าลูกปอมเมอริเนียนเนอะณวันที่ 13 ตุลาคม 2566 นะคะ ตอนนี้มีเด็กๆว่างอยู่ 3 ตัวนะคะ พร้อมย้ายบ้าน วันนี้อายุ 45 วันแล้วเนาะ แข็งแรงดีวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยนะคะ น้องๆเล่นเก่งมากค่ะ ตัวกลมมากนะคะ ลูกค้า นี่แข็งแรงมากนะคะ นะคะขี้เล่นทุกตัวเลยค่ะ ทั้ง 3 ตัวเนาะ นี่ตัวสั้นเลยนะคะ นี่ตัวเท่าฝ่ามือนะคะ ตัวนิดนึงนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ กลมเลยนะคะ ขนแน่นมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ ขี้เล่นมาก ไงลูก <laughs> ตัวนี้ก็ตัวผู้นะคะ สีน้ำตาลเนาะ ตัวขึ้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่นะคะ แข็งแรงค่ะ ตัวสั้นเลยนะคะ เทียบกับฝ่ามือ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ สาวสวยตัวเดียวนะคะ เนาะ มาร์คครบนะคะ เนาะ ตัวนี้จะมาร์คเท่หน่อยนะ นี่ ตัวผู้ นี่มาร์คแพนด้านะคะ น่ารักค่ะ กลมเลยนะคะ สั้นมาก ขี้เล่นมากเลยค่ะลูกค้าเนาะ สนใจมาดูน้องได้ที่คลอง10นะคะ สายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ เนาะ แข็งแรงดีทั้ง3ตัวนะคะ กำลังซนเลยค่ะ นะกำลัง น่ารักเนาะ ตัวนู้นเล่นลูกบอลใหญ่เลย นะคะ เนาะ ดูน้องได้ที่คลอง10นะคะ สายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ ทางฟาร์มเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ สามารถวิดีโอคอลมาดูน้องตัวจริงได้นะคะ ถ้าไม่ได้มาที่ฟาร์มนะ ดูตัวจริงได้เลยนะ แข็งแรงกันมาก ฟัดกันนัวเลยนะ <laughs> โอเคเนื้อสนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ